ช่วงไปตกไปตกเล่นก็บ่ได้มันเด้
สีก่อน แม่นบ่ต้องว่าจังซี่ก่อนเหรอวะติ
เอ้าคือนั่นล่ะก็คือเว้าล่ะคือเฮาไปจีบสาวล่ะ
โอ้เอา มันคือจะปั้นใส่ติบัดนี้เล่นใส่หลายบ่
บ่ครับ
เบิ่ง
ช่องนมปัง
สูตรถ่ายวิดีโอให้เพิ่นแหน่
เหยื่อ ตกปลาสับคัก
เพิ่นก็สิไปลงเฟซขายสินค้าเพิ่นตัวบัดนี้
โอ้ อยู่ร้านขายบ่ครับ
ว่าเพิ่นขายหัวอาหารปลาเด้
อ๋อ
ครับ อันอันนี่เฮาผสมน้ำในบ่อนี่แหละครับ
อ้วนน่ะตัวหนึ่งก้อนบัวอยู่พุ่นน่ะเดือนละ200โลติโลละ100บาท
ประมาณนี้แหละครับ
หารายได้พิเศษให้เจ้าไป
แต่ว่าเดือนเดือนนี้พฤศจิกากับธันวานี่บ่ฮ้อนได้ร้อยสามสิบโล
โอ้ยทำแค่
มันหนาวแหม มันหนาวปานบ่ค่อยกินเด้
เดือนละหมื่นกว่าบาทลงทุนสามพัน
ผมสิถนัดอันนี้ เขาเอิ้นว่าเบ็ดหลิว จะฟ้าวถ่ายให้มันได้ก่อนโอ๊ย
เพิ่นได้ก่อนมันจะไปใส่เอามีอันบ่ให้น้องนุ่มผมลองนำได้เปียง
พี่บรรยายไปครับ พี่บรรยายไป
อันนี้ อันนี้ตกกินหลิวนะครับ
เออ ผมก็ถาม พี่ชัดถาม
มีความรู้แล้ว
<laughs> ผมถ่ายไป
โอ้ยคนรู้แล้วอันนี้ก็ได้
ได้กำไรช่อง YouTube ซื้อเบียร์สู่กิน
เป็นนี่นั่นนะมันมันแต่เราก็ปล่อยแล้วเราก็ถ่าจะข้าว
อืม
แต่ว่าถ้าปลา
เมียงทางบุญก็ลงแต่เดี๋ยวนี้
ฮะ
แม่โมงที่เบียดอยู่ที่ทางบุญ
น้ำบ่น่าจะลึกดอกกันบ่หม้องนี้
หม้องนี้บ่เลยครับ ลงไว้หน่อยนี่พู้นแหล้วเพียงเอิกเพียงหยังพู้นแหล้ว
เห็นบ่เคยได้ยินเสียงสาวๆอยู่หั่นมีสาวๆอยู่หั่นบ่อยู่หั่นเว้ยเปลี่ยนทางกันนะวะเปลี่ยนทางไปหาคู่กันคู่ภัยกันนะ
ทางนั้นท่ามันบ่เป็นตานั่งแหมบ่มีหม้องนั่งบ่น้อยดอก
เว้ยเห็นแผงหลังมันแพงแล้วเนาะว่าสิหยิบเอารถเด้อเดี๋ยวนี้
พอดี อืม นี่แหละมันบ่ได้เปลืองเดะครับ เมียผมถุงหนึ่งก็เพราะว่าเราเราก็ปั้นแค่ส่ำนี้แหม มันบ่แม่นตะกร้อแหม
อืม
คันปลามีคันมีปลาเดะในสระกับคันมันเข้ามาแล้วก็ถุงหนึ่งนี่ได้ปลาบ่น้อยเดะ มันใช้ส่ำนี้เดะครับ
ต้องไปตกบ่อบ่อ้าย
ผมก็ไปทุกหม้องเทิงบ่อตกปลาเทิงหมายธรรมชาติ
วันนี้มาลองบ่อใหม่ครับ วันนี้นะครับครูโหนงนะครับ มาลองบ่อใหม่ด้วยหัวอาหารตัวเดิม วันนี้เรามาดูกันว่านะครับ คุณครูโหนกจะพิชิตชัยได้ไหมวันนี้นะครับ ซึ่งบ่อปลาเรานี่ก็มีปลาโอ้โหตัวละสิบโลนะฮะสิบโลขึ้นเลยนะครับ วันนี้
ผมบ่ใส่ระเบียบอะผมก็ประมงแล้วเอาแหเอาข้าวอะนะ
อ่า เห็นคุณโหนกว่าสิบโลโมขึ้นมาแล้วครับ วันนี้จะพิชิตชัยได้หรือเปล่านะครับ ให้ทุกคนติดตามในช่อง
มันสิกินบ่
YouTube นะครับ ติดตามเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเหยื่อก็ทักแชททักไลน์มาเลยนะครับ ไม่แพงนะครับ กิโลละหนึ่งร้อยบาท
โอ้ยถอดหน้ากากให้ได้ว่าไว้สิใจสิขาด
ผมโปรโมทให้เจ้าเด้
มีขายตามร้านฟิชชิ่งทั่วไป
เออ
และส่งเคอรี่ส่งอิหยังส่งฮอดหน้าบ้านมีครับ
เออส่วนเคอรี่ตรงแฟตไปเนาะ
ครับ
อันนี้กูเอ้ยขอลูกขอหลานไป
เลาก็สิบ่ให้กินอยู่บ่
กินไปอย่างนี้นะกูเอ้ย
บ่ได้ตกเล่นแหมตกกินแหม
ก็ได้กินเป็นอาหารเที่ยง ทำไปสองอันไปตีคุณหนุ่ม
บ่อันนี้ผมสิได้ไปไกลๆเพื่อเพื่ออันได้ตัวใหญ่ขึ้น
โอ้
อันนี้มันอยู่ตื้นๆก็สิปลานิลล่ะครับ
ดึงไปได้ ดึงไปได้ไกลหรอวะติ
ก็บ่ไกลกันมันสิไปหม้องน้ำลึกกว่านี้จักหน่อยนะ มันเดียวบ่เห็นทุ่นไหม เห็นบ่ครับ
ไหน
มันมันเงาไม้มาบัง
ผมไม่เห็นได้เลยซ้ายนั่นเจ้าอยู่ทางไหนบ่เห็นเลย
พูนอยู่ในน้ำครับแต่ว่ามันมันอยากมืด
คุณเวียงไปทางพุ่นทางขวามือพุ่นทางปลาบอน
โพสต์โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวานว่าอั่นโอ้โรงเรียนมีสระน้ำนำคันพ่อใหญ่พงศักดิ์หัวหน้าพงศักดิ์อยู่เขตว่า
เออ
ดับแนวบัดนี้ละว่าซั่นว่า
เออเดี๋ยวแม่วันนี้เออรับ
เลาว่า
ผมซักฝรั่งนะบ่ครับ
พงศักดิ์พงพวงเพชรนะแหมครับ
คือฝรั่งเขาแม่นบ่ ผมสั้นน่ะแม่นบ่
คน
ไม่ได้พยายามครับ
คนหัวล้านแหมครับเลาเป็นผอ.กลุ่มนโยบายและแผนแหม
เออพอนั่นทำไม
ครับ
เลาว่า ดับแนวแล้วบัดนี้น่ะปลาบ้านนาฝายว่าซั่นเลาว่าเว้าโพดหลายซั้นดอก บอกซื่อๆว่ามีสระผมบ่ได้ว่าผมสิไปตกก็เลยว่าจั่งซี้
โอ้หน่วยใหญ่ตัวแบบอาหาร
ไปไกลขึ้นเนาะ
โอ้
ตอนเราโยนไปมันบ่ละลายลงบ่ครับเหยื่อมันบ่
บ่ครับมันก็สิไปกองอยู่
เจ้าโยนไปคือปลาบ่อนนู่น
ผมโยนไปครับ
เป็นของอืม
มันก็สิไปกองอยู่ดิน มันก็สิบ่ทันกินไวปานนั้นดอกครับ มันก็ปลามันเคยกินหัวอาหารอยู่แม่นบ่
โอ้ยไอ้หาอาหารประจำ
แม่นบ่ครับ
จังว่าปลาดุกนี่วางหมื่นตัวอยู่นี่
คันมันเคยกินหัวอาหารเดี๋ยวมันก็กินคันมันนานเข้ามาเราก็อ้อยอีก มันก็กินเหยื่ออ้อยนั่นแหละมันก็เข้ามานำเหยื่ออ้อยล่ะครับ
อืม
ซุมไปอั่นว่าแพงเหยื่อว่าอยากได้แต่มันบ่อ้อยมันมันก็บ่เข้าเดะครับ
ใส่ห้ำแม่นบ่ครับห้ำหลายบ่
บ่ครับบ่มีรำนี่เป็นหัวอาหารเป็นส่วนผสมหลักคือหัวอาหารครับ
แม่นบ่เพราะว่าเอาห้ำไป
หัวอาหารเลี้ยง ปลากินพืชนี่ครับ
ที่
หัวอาหารผสมกันหลายหลายสูตร
เจ้ามาคลุกเข้าคลุกกันซื่อๆว่าติ
ครับแล้วมันก็สิมีส่วนผสมหลายอย่าง
มีสูตร เจ้ามีสูตรของเจ้า อืม
ก็สิมีหัวเชื้อมีหยังหัวเชื้อเจ้าของเองใช่ไหมครับ
โอ้จั่งซั้นติ
ครับ
เออผู้เรียนได้จั่งค่อยรู้อันนี้บ่รู้จักเดะ
ครับ
ว่ามันจะเอาแต่ห้ำแต่ห้ำแล้วมาปั้นมาเฮ็ด
กินแล้วเดะเข้ามาแล้วเดะ
คลุกเคล้าใส่อาหาร
ตอดแล้วเดะอันคันสั้นๆ
มันตึงแต่เดี๋ยวนี้คือว่า
มันสิมีทุ่นไหมครับ มันสิมีป้อมไหม
โอ้
ทุ่นมันสิตอกจั่งซี้แหม
ว่าผมเหลียวบ่เห็นดอก
ผมก็เหลียวบ่เห็น
เหลียวบ่เห็นทุนบ่เห็นฮอดเจ้าลงเลย
โอ้มันดูดท่อนทุ่นลงเนาะ
มันมันสิตอกป๊อกลง
จะโยกมันบ่อืม
นี่คือมันกินเราก็ตวัด ที่ ภาษาพวกตกปลาเขาสิว่าสับ สับ
รับดึงเลยว่าติมันสิกว่าเลยบ่
แม่นมันสิเกาะ
มันตอนแล้วมันก็ฟ้าวดึงเลย
ครับ
อ่าทางน้ำตื้นปลาใหญ่เว้ย
คันดินมันล่มแหม เพิ่นว่ามันลงบ่ได้เดะ
ยังว่ามานี่เหลียวเห็นแผงใหญ่ไปเลยนี่
นั่นบอกแบบไปค่ะมันขึ้นเดี๋ยวต้นแล้ว
เลี้ยงไส้เดือนโลละห้าร้อยพู้นเดะไผ
โอ้ยเลี้ยงเคยเลี้ยงอยู่เลี้ยงน้ำมัน
เอา อั่น
เอาน้ำมัน
ขายปุ๋ย
เป็นปุ๋ย
ปุ๋ยโลละสิบห้าบาท โลละยี่สิบบาทแล้วแต่แหล่งยี่สิบห้าบาท คันเราเฮ็ดดีดีใส่บรรจุภัณฑ์ดีดี
ผมบ่ได้
ช่วงนั้นมีราคาก็ได้ยี่สิบห้าสามสิบพู้นเดะ
เลี้ยงแล้วอยู่หน้าผม อยู่สวนนั่นหน่อไม้หน่อหวายผม
บ้านนาดีอั่น
หลายบท
เลี้ยงเลี้ยงก็ไปลองเลี้ยงเบิ่งเลี้ยงแล้วได้น้ำอยู่
สวยอยู่หั่นเต็มเลยเหรออยู่เดินไห้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะบ่ได้ใส่ยาเนาะ
อู้ มันก็สิบ่กินไวปานนั้นล่ะครับ
มีแต่เสาปันเสา
มัน